สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งโมร็อกโกกรณีเกิดเหตุแผ่นดินไหวในพื้นที่ต่างๆของราชอาณาจักรโมร็อกโกเมื่อวันที่ แปด และ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความว่าสมเด็จพระราชาธิบดีโมฮัมหมัดที่ หก แห่งโมร็อกโกกรุงราบัตหม่อมฉันและพระราชินีรู้สึกเศร้าสะเทือนใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบถึงพิบัติภัยรุนแรงอันเกิดจากเหตุแผ่นดินไหวร้ายแรงในหลายพื้นที่ของโมร็อกโก โดยเฉพาะที่จังหวัดอัลเฮาส์นับเป็นเหตุแผ่นดินไหวที่สร้างความเสียหายมากที่สุดแก่โมร็อกโกในรอบศตวรรษที่ผ่านมา มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บหลายพันคน อีกทั้งมัสยิด บ้านเรือน หมู่บ้าน และโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ได้ถูกทำลายเป็นจำนวนมาก หรือแม้แต่บางพื้นที่ในเมืองมรดกโลก เช่นเมืองมาราเกส ที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน ในนามของประชาชนชาวไทย หม่อมฉันและพระราชินีขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังฝ่าพระบาท ประชาชนชาวโมร็อกโก และโดยเฉพาะครอบครัวอีกจำนวนนับไม่ถ้วนที่ต้องประสบความทุกข์ยากและความสูญเสีย เราขอตั้งจิตภาวนารำลึกถึงประชาชนชาวโมร็อกโก ให้มีจิตแน่วแน่มั่นคงและขวัญกำลังใจที่จะฟันฝ่าพิบัติภัยครั้งนี้ ให้มีการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ในเร็ววัน พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงเมืองโกเบจังหวัดเฮียวโกะประเทศญี่ปุ่น
วันอังคารที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย สอง ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี หกเจ็ดสอง เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติคันไซนครโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น นายสิงห์ทองล่าพิเศษพันธ์ เอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวและภริยา นายอัครพงษ์เฉลิมนนท์ กงสุลใหญ่ณนครโอซาก้า พร้อมด้วยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ ฝ่ายทหารเรือ ฝ่ายทหารบก ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียว ข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครโอซาก้า และเจ้าหน้าที่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนประจำนครโอซาก้า เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมนิโก้แอร์พอร์ต ท่าอากาศยานคันไซนครโอซาก้า นางธนมาศเฉลิมนนท์ ภริยากงสุลใหญ่ณนครโอซาก้า ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรม เอ เอ็น เอ คลาวพลาซ่าโกเบ เมืองโกเบ จังหวัดเฮียวโกะ โรงแรมที่ประทับ ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมง จังหวัดเฮียวโกะตั้งอยู่ตอนกลางของเกาะฮอนชู ประชากรราว ห้าล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น คน มีเมืองโกเบเป็นเมืองเอกของจังหวัด เป็นจังหวัดที่มีทำเลที่ตั้งที่เหมาะสม สามารถกระจายสินค้าไปยังพื้นที่ต่างๆในญี่ปุ่นได้อย่างสะดวกรวดเร็ว จึงเป็นเมืองท่าสำคัญที่ค้าขายกับต่างประเทศ ตั้งแต่สมัยโบราณผ่านท่าเรือเฮียวโกะ นอกจากมีท่าเรือขนาดใหญ่ที่สำคัญแล้ว ยังมีอุตสาหกรรมหนักและกลุ่ม เอส เอ็ม อี ด้านเทคโนโลยีและความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนานวัตกรรมด้านต่างๆของญี่ปุ่น มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ทั้งภูเขา ทะเล และสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเมืองโกเบ ประเทศญี่ปุ่น
วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จังหวัดสกลนคร มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกเข้ารับปริญญาบัตรรวม หนึ่งพันสี่ร้อยห้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามมุ่งผลิตบัณฑิตให้มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดี ผ่านการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม มุ่งพัฒนาชุมชนต้นแบบ สร้างความร่วมมือกับเครือข่ายทั้งภายในและภายนอก อาทิ สร้างระบบผลิตก๊าซชีวภาพระดับครัวเรือน ช่วยลดค่าใช้จ่าย ใช้อุโมงค์อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้ผลผลิต พัฒนาการผลิตพืชเศรษฐกิจภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมให้ได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน มาตรฐาน โอท็อป และมาตรฐานอาหารและยา สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามระยะ ยี่สิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ปัจจุบันอยู่ในระยะที่สอง กำหนดเป้าหมายไว้ว่ามหาวิทยาลัยเสริมสร้างพลังท้องถิ่นสู่ความมั่นคง หมายถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่นบนฐานความรู้และนวัตกรรมที่ได้จากการศึกษาวิจัยเพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจบนพื้นฐานความรู้และนวัตกรรมของชุมชน วันนี้ที่ทำเนียบองคมนตรีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาครั้งที่ ยี่สิบห้า เพื่อแจ้งให้ทราบเรื่องการจัดสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาซึ่งเสร็จสมบูรณ์แล้วและจะเชิญไปประดิษฐานณวัดเทพประธานอธิพรอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี พระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาวัดเทพประธานอธิพรมีขนาดหน้าตักกว้าง ยี่สิบเก้า เมตรจัดสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเพื่อให้เป็นสมบัติของประเทศต่อไป ที่ประชุมยังได้พิจารณาเตรียมการจัดทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดเทพประธานอธิพรเพื่อรวบรวมปัจจัยจัดตั้งกองทุนสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตากำหนดจัดงานในวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมทำบุญเพื่อนำปัจจัยไปจัดตั้งกองทุนดังกล่าวได้ที่บัญชีวัดเทพประธานทุนสร้างพระประธานที่ธนาคารกรุงไทยสาขาสอยดาวเลขที่บัญชี สอง ห้า สอง ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้า ธนาคารกรุงเทพสาขาสอยดาวเลขบัญชี ห้า หก ห้า ศูนย์ สี่ สาม หนึ่ง หก เจ็ด ห้า ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสอยดาวเลขบัญชี สี่ ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ แปด ห้า หก สอง แปด หรือที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทุกแห่งทั่วประเทศ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาหกนาทีพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบ บ้านหินลับ ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร โรงเรียนนี้เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกแบบอยู่ประจำ มีนักเรียน สี่ร้อยสิบสี่ คน มีครูและบุคลากร ห้าสิบแปด คน เน้นจัดการเรียนการสอนมุ่งพัฒนาทักษะผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตสาธารณะพึ่งตนเองได้ ควบคู่กับการส่งเสริมอาชีพเพื่อเป็นพื้นฐานการดำรงชีวิตให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริง รวมถึงการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนได้ร่วมแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนนางลอย ในงานอาบน้ำแร่และระนอง และงานกาชาดจังหวัดระนอง ณ เวทีวัฒนธรรมสร้างสุขจังหวัดระนอง ทักษะทางกีฬาได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองประเภทการต่อสู้ จากการแข่งขันปัญจักสีรัฐในงานกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด นครศรีธรรมราชเกมณ จังหวัดนครศรีธรรมราช จากนั้นองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สาม อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร เปิดสอนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สามแบบไปกลับ มีนักเรียน สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คน มีครูและบุคลากร ยี่สิบเก้า คน โรงเรียนจัดการเรียนการสอนเน้นพัฒนาผู้เรียนตั้งแต่ระดับปฐมวัย เพื่อให้เติบโตไปมีคุณภาพผ่านกระบวนการเสริมสร้างความพร้อมทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา น้อมนำแนวพระราชดำริ และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปรับใช้ในกระบวนการการเรียนรู้อย่างยั่งยืน รวมทั้งส่งเสริมทักษะทางวิชาการ และทักษะชีวิตให้แก่ผู้เรียน ผ่านกิจกรรมตามความถนัดอาทิ กิจกรรมเดคูพาดซึ่งเป็นงานศิลปะประดิษฐ์เพื่อการตกแต่งแขนงหนึ่งช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสมาธิใจเย็นและมีกระบวนการคิดเพิ่มขึ้น กิจกรรม อีสปอร์ต เกมกีฬาสู่เส้นทางอาชีพ และกิจกรรมพัฒนาทักษะด้านดนตรีสากล ทำให้นักเรียนกล้าแสดงออก และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดียิ่งขึ้น ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสอง อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันเปิดสอนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกมีนักเรียน สองร้อยหกสิบสาม คน ครูและบุคลากร สิบห้า คน โรงเรียนจัดการศึกษาโดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ เน้นให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรมเป็นพลเมืองดี รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะชีวิตที่จำเป็น และทักษะอาชีพที่สอดคล้องกับวิชาการ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์พึ่งทอง สวัสดีครับ